พาพัมพัมพา
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ หลังจากจบการแสดงคืนนี้ หลายท่านคงกลับบ้านไปหลับนิทราอย่างมีความสุข แต่พวกเรายังต้องเดินทางต่อไป และต่อไปไม่สิ้นสุด ขอให้มีความสุขมากๆ เวลาที่ท่านรอมาถึงแล้วครับ ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่
ผม
ณแหล่งนี้มีความสุขกว่าที่ใด ณแหล่งนี้มีสายทานที่ยิ่งใหญ่ ท่านจะได้พบกับพระเอกขวัญใจแฟนเพลงที่ยิ่งใหญ่ ที่เหตุการณ์รอคอยฟ้าสร้างให้เขามาเล่นลิเก กล่อมท่านโดยแท้จริง แฟนลิเกทั่วฟ้าเมืองไทยต่างยอมรับ นั่งอยู่บนบัลลังก์ใจท่านมาเป็นเวลายาวนาน แม้ว่ามีหลายครั้งที่มรสุมกระหน่ำแล้วกระหน่ำอีก เพื่อที่จะให้นักร้องคนนี้ดับดิ้นไป แต่ด้วยที่เป็นพระเอกคนนี้ เป็นนักสู้ชีวิต และยืนหลักความจริงเป็นที่ตั้ง
ไอ้เฮียพูดซะนักร้องอันเดียวแล้ว
ยังไม่จบเขาจึงรอดจากภัยมรสุมเหล่านั้นไปโดยปริยาย
เดียวแดงก็ ครับ
ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ งานวัด งานบ้าน นอกในกรุง บ้านทุ่งแดนไกล ที่เขาสัญญาไว้ต้องไปพบแฟนลิเกทุกสถานที่ ตั้งแต่เวลาที่จะเป็นของเขา ช่างยากลำบากยากนัก วันใดว่างจากการแสดงต้องมาบันทึก
โอ้ยง่วงไหนเหี้ย
เอาพอยังไง แล้วยังไม่จบนะเนี่ย
ยังอีกเหรอ
นับโชคาสต่อจากนี้
สามหน้าแล้วนะ
พบและสัมผัสกับพระเอกลิเกที่ดังทั่วฟ้าเมืองไทย เขาคือพระเอกปริญญามหาวิทยาลัย พระเอกขวัญใจท่านผู้ชมที่อยู่ภายในจิตใจของท่านตลอดกาลเขาคือ พระเอกเอกชัยราชันครับผม
ไปผัวยายยุ้ยไป ไปเนี่ย
โอ้โห
ประกาศตั้งนาน
โอ้โหอะไรวะ
เมื่อกี้เขาอาจจะ
เนี่ยผมอยากประกาศอย่างเงี้ยพี่
เมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ว่าเมื่อกี้ใคร
ดีครับสุดยอดสุดยอด
เนอะ
เราประกาศบอกเปิดตัวเลยแล้วกันว่าที่ผัวพี่ยุ้ยนะ
ณแหล่งนี้ที่พักจิต
โอ้ ยพอเถอะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าประกาศ
แม่กบเรื่องยืมของ
มันฉลาดสรุปหนังกุ้งไม่ดูแล้วไปดูสัปดาห์หน้า
เดี๋ยวไว้ดูสัปดาห์หน้านะครับฝากไว้ด้วยครับวันเสาร์ที่
สัปดาห์หน้า
8 กรกฎาคมนะครับวันครบรอบ 5 ปีสำหรับที่นี่ครับ มาชมการแสดงในท้องเรื่องพิเศษในท้องเรื่องจันทโครบ
จันทโครครับ
2017 ครับความสุขเป็นของท่านนะครับบัตรผ่านประตูนะครับเดี๋ยวนี้มีค่านะครับเราจะแจกหำบัตรด้วย
หางบัตร
ฮะ
หายใจไม่ทันเราจะแจกหางบัตรให้กับท่านผู้ชมด้วย
อ๋อ ครับผม
นะครับหางบัตรเราจะมีของสมน้ำหน้าคุณ
สมนาคุณ
หายใจไม่ทัน
อ๋อครับเลยครับผม เฮ้ยไอเอกเงียบกว่าวันนี้วะ
นะครับวันนี้พอได้ล้ำพอได้เด้อพอได้ประเสริฐ